โอเคสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมามีมือใหม่
มามีมือใหม่จริงๆ อยู่ดีก็เป็นโพแม่เฉยเลย
ยัง ยังไงซิเราอยู่ดีๆเราถึงมาโผล่ที่แลนด์ที่งานนี้ได้
งงใจตัวเองมาก เราก็พูดออกคลิปไปบ้างแล้วล่ะว่าในวัย 42 ลูก 2
เออ
อยู่ดีก็เป็นสาววายเฉยเลยอ่ะ มันเริ่มต้นจากเก่งหฤษฎ์ก่อนอะเรื่องของเรื่องคือนี่ก็แบบชอบน้องเก่งหฤษฎ์ใช่ไหม
เออ
แล้ววันนั้นอยู่ที่ตึกแกรมมี่เขาก็มา ฉันก็วิ่งไปหาน้องอะไรอย่างงี้ปุ๊บ พอเป็นแฟนคลับน้องเราก็ต้องทำไง ดูเขมจิราต้องรอด
แต่เราไม่รอด
ทีนี้ ไม่รอดก็โดนหมดเลยน้ำปิงก็โดนเป็น partner ที่น่ารักมากแล้วคู่รองอ่ะเนี่ยเติ้ลเฟิร์สวันอ่ะน่ารักมากจากตัวละคร ทีนี้พอชอบน้องปุ๊บก็เลยไปย้อนดูทุกอย่างที่เป็นน้องในรายการดูมันดีที่เขาเลือก partner กันไป vlog กันที่ภูเก็ตไป vlog กันที่ญี่ปุ่น มีคลิปอะไรนะร้องเพลง cover ที่คั่นหนังสือเอยอะไรเอยฉันก็ไปตามดูอีเวนท์ที่แฟนคลับถ่ายไว้
เออ นี่เราถึงขั้น save รูปหรือยังคะ
ไม่ถึงขั้น save รูปแต่ว่าดูทุกอย่างอะถ้าตอนนี้ใครถามว่าน้องเขาไปถ่ายอะไรมาบ้างอะพูดรู้หมดเลยอะ
เออ
แล้ววนไปวนมาอันนึงก็ไปเจอ vlog ที่นางเจมส์เขาพาน้องๆไปเที่ยวทำ vlog กันในฐานะที่เคยทำงานร่วมกันกับเจมส์ก็เลยเจมส์
อืม เออ
มันยังไงกันลูกแม่โดนตกเรียบร้อยแล้วเติ้ลเฟิร์สวันแล้วเอ็นดูแบบ
เออ เออ
เชื่อไหมบางทีเหนื่อยๆนะ เปิดคลิปน้องร้องเพลงอะหรือว่าคลิปอะไรที่เขามี
อืม
moment จิ้นกันอะ โคตรมีความสุขเลย
เรารู้สึกยังไงว่าอยู่ดีๆแบบเราผันตัวเองมาเป็นแฟนคลับจากเราเป็นดาราท่านหนึ่ง
งงชอบมีคนแซวแม่เอาดีๆแม่เป็นดาราแล้วแม่บ้าดาราเหรอใช่
เอ้ยไม่ได้นะมันไม่ผิดมันไม่ผิด
เออแต่มันเป็นความแปลกอย่างถ้าจะเมาความในใจนะคือเมื่อก่อนอะเวลาเราบ้าศิลปินอะอย่างเช่นแบบเมื่อก่อนที่แบบกรี๊ดน้องลีฐานัทเอยไบรท์เลย
เออ
เราจะกรี๊ดแบบในฐานะที่แบบหล่อจังเลยอะ
เออ
เป็นแบบสาวที่กรี๊ดผู้ชายหล่ออย่างเงี้ยแต่พอมา
เออ
part เก่งน้ำปิงเติ้ลเฟิร์สวันอย่างเงี้ยกลายเป็นเอ็นดูเมตตา บางทีรู้สึกว่าเวลาน้องท้อน้องเหนื่อยรู้สึกว่ามีน้ำตาคลอกับน้องด้วยนะแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้น้องไปได้ไกลมากกว่านี้
การเป็นสาววายมันก็จะต้องศึกษาคำศัพท์สาววายหรือยังเราตอนนี้เราได้อยู่ใน advance ขั้นไหนแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้เราถูกจัดอยู่ในแบบมามีและ
มาหมีก็จะมีน้องๆที่เป็นด้อมติดฝนด้วยกันก็จะบอกว่าแม่วันนี้เติมเติ้ลเฟิร์สวันหรือยังก็จะมาเติมทุกวัน
แสดงว่าวันนี้คุณได้เติมเต็มถังเลยนะ
สุดยอดไปเลยอะงงไปเลยแล้วตอนแรกคิดว่าแบบจะแอบมาแบบด้อมๆมองๆแล้วคิดว่าตอนแรกโทรหาเจมส์นึกว่าน้อยไม่มาเมื่อกี้นี่ไปเปิดประตูแล้วเจอหน้าน้องแล้วแบบว้าย
เออ
ตกใจจริงแล้วก็
เออ
เขิน
แล้วเตรียมถังสำรองมาหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวว่ากลับไปมันจะได้แบบ
มันจะมี
ถังลักหมดเดี๋ยวเติมถัง
เนี่ยแหละก็ยังก็เกรงใจเห็นน้องแบบป่วยๆเพราะน้องเพิ่งหายป่วยไงนี่ก็รู้ทุกอย่างเห็นไหมน้องไม่สบาย
แล้วอย่างนี้มือถือเคลียร์เมมยังคะ
เคลียร์แล้วเนี่ยก็ถ่ายแหลกลานเลยเมื่อกี้แล้วก็กะว่าเดี๋ยวคงจะขอถ่ายรูปภาพนิ่งกับน้องๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเมื่อกี้เจอน้องข้างหลังก็อวยพรไปละเพราะเรารู้สึกว่าอยากให้คนมองเห็นน้องเยอะๆจริงๆเมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจสาววายเลยนะเวลาไปงานแล้วก็เป็นพิธีกรเนาะเห็นแฟนคลับมารอคู่นั้นคู่นี้มัน feel ยังไงเนาะเวลาเห็นแล้วมันฟินตรงไหนเนาะอะไรเงี้ยพอเป็นเองเท่านั้นแหละ
อาการแรกที่เราเกิดคือ
ยิ้ม
ยิ้มโดยไม่รู้ตัว
ยิ้มกับทุกโมมโดยที่ไม่รู้ตัวดู
แล้วก็ยิ้มอยู่อย่างนั้น
vlog เขาแล้วก็ยิ้มฟังเพลงเขาแล้วก็ยิ้มเห็น moment ต่างๆที่แฟนคลับตัดมา react อะไรต่างๆยิ้มก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะดรีนาลีนมันหลั่งเหมือนคนมีความสุขตลอดเวลาซึ่งงงใจตัวเองมากจนตอนนี้ต้อง เคลียร์ใจกับสามีแล้วอะ สามีบอกพักบ้าง
ไม่อันนี้เราเป็นโพแบบหมีไง
ยิ้มทั้งวัน พวกมาหมีใช่ใช่ไม่แต่สามีก็บอกว่าเออมาดูลูกบ้างเอาเวลามาดูลูกมายิ้มกับลูกบ้าง
เออ เออ ไม่เราก็พาลูกเราไปด้วย
ใช่ก็ไปด้วยนี่จริงตอนแรกวันนี้จะพาทาราวายุมาไม่รู้
เออ เออแล้วพอมันยิ้มมันเกิดอาการเหยินไหม
เหยิน
แล้วมันต้องฮอปไหม
ฮอปเออคำว่าฮอปฉันก็ได้นะเธอ
เออ แล้วได้ไปคลินิกจัดฟันหรือยัง
ฮอป เออยังไม่ได้ไปคลินิกจัดฟันอันนี้เออเออเขาเรียกว่าคำพูดสาววายใช่ไหมเออฮอปฮอปฮอปทั้งวันจริงๆแล้วก็
ใช่ ถ้ามันฮอปแล้วมันต้องไปคลินิกจัดฟันใกล้ฉันแล้วนะ
อ๋อเออเนี่ยอันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจมีคนมาพิมพ์เหมือนกันแม่ไปคลินิกจัดฟันใกล้ฉันฉันก็งงว่าเป็นอะไร
อ้าว มันเหยินแล้วมันก็ฮอปมันก็เลยต้องไปจัดฟัน
อ๋อ อ่าโอเคเดี๋ยวต้องไปละจัดฟันใกล้ฉันเพราะเหยินหนักมากเลยอืม
เออ แล้วเรารู้จักโพซ้ายโพขวาหรือยัง
ยังคืออะไรอ่ะ
เราต้องไปศึกษาคำศัพท์ใหม่เพิ่มเติม
โพซ้ายโพขวาคืออะไร มีแต่รู้ว่าฉันห้ามพูดชื่อใครขึ้นต้นผิด เพราะว่ามีแฟนคลับอยู่ข้างๆฉันก็บอกอุ้ยชอบเฟิร์สวันเติ้ลแม่เติ้ลเฟิร์สวันเฟิร์สวันเติ้ลไม่ได้หรอไม่ได้แม่ต้องเติ้ลเฟิร์สวันตอนแรกก็งงทำไมวะ
อ่า
อ๋อ
อ้าว เข้าใจหรือยัง
ขึ้น
นั่นแหละซ้ายขวา
อ๋อ
ซ้ายอยู่ข้างหน้าขวาอยู่ข้างหลัง
อันนั้นน่ะเหรออ๋อ ไม่รู้ว่าคืออะไรคือแบบ มัน
เออ
เออยังไงอะต้องเติ้ลเฟิร์สวันอะ
แล้วเป็น เออแล้วเป็นไงเราดูถามก่อนเราดู EP ที่เขาแบบว่ามีการเลื่อนสถานะมันอาการมันเป็นยังไงตอนที่เราดูเขมจิราตอนเขาเลื่อนสถานะตอนที่เขาทลายกำแพงหมอน
ดี
กรีดไหม
กรีดแล้วดูอยู่คนเดียวด้วยเพราะว่าลูกไงกลัวลูกเห็นไงก็จะต้องแอบดูคนเดียวเงียบๆมืดๆอะเพราะว่าเดี๋ยวลูกเดินมา เฮ้ยดูแล้วจะนี่ยอมรับเลยนะต่อหน้าสื่อเลยนะฉันดูวนหลายรอบมาก
อ่า
ดีมากแล้วแบบวันดีตื่นมาเช้ามาแต่งหน้านะฉันก็จะไล่ดูเขมจิรา
เออ
EP 1ไปเรื่อยๆจบตรงไหนอีกวันหนึงก็มาดูต่อวนไปอย่างเงี้ย
โอ้ ชีวิตวนลูปเหรอ
วนลูป
ออกไม่ได้
ไม่ออกไม่ได้แล้วพอเขมจิราจบก็รอ EP ต่อไปฉันก็ไปวนดูเพลงที่น้อง cover ไปดู vlog ต่างๆที่น้องเขาทำกิจกรรมต่างๆที่น้องเขาไปร่วมแจม
เออ
รู้ทุกงานจริงๆเมื่อกี้คุยกับน้องนะบอกแม่แม่รู้หมดทุกงานเลยใช่
อืม
รู้หมดเลยอ่ะ
เอาดีกว่าเราประทับใจ moment ไหนที่สุดในการแบบอยู่ด้วยกันของคู่นี้
เขาเคมีเข้ากันแปลกๆอ่ะรู้สึกว่าเป็นคู่ที่เคมีเข้ากันมากๆผู้อ่ะพื้นฐานเป็นคนชอบร้องเพลงฟังเพลงอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วเคมีในการร้องเพลงของน้องก็คือ number one มากคนหนึงร้องคนหนึงประสานคนหนึงอีกคนประสานอีกคนหนึงร้องคือแบบสามารถสวิตช์กันได้แบบลื่นไหลมากอันนี้คือดีมากกับอีกแบบหนึ่งเรารู้สึกว่า น้องเขาก็จะมียายแป๋วเนาะยายแป๋วก็จะมีความน่ารักมีความแบบเข
เออ เอิอ
นแต่ตั้งแต่ตอนแรกไปดู vlog ที่ภูเก็ตอ่ะเขาก็ยังแบบเก่งๆนะยังเล่นเนื้อเล่นตัวนะยายแป๋วก็ยังแบบ พี่เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเติ้ลเขาก็หยอดตลอดหยอดเป็นช่วงๆจนหลังๆเหมือนกำแพงเริ่มทลายอ่ะแล้วพอแบบเติ้ลเขาหยอดอ่ะ
เออ
น้องก็ไปไม่เป็นเขินยิ้มแล้วเรารู้สึกว่า ใจลึกๆอ่ะ เขารักกันจริงปะวะ
เออ อันนี้เราเป็นสาววายแล้วนะเพราะว่าเติ้ลเฟิร์สวันเป็นแฟนกัน
ใช่ เขาเป็นกันจริงๆปะวะ ตอนนี้แค่รู้สึกดีใจอยากเชียร์เป็นแฟนกันเถอะ
เออเป็นไปกันเถอะ
แล้วเขินทำไมเนี่ย
เป็น
เขินเฉยเลยอะรู้สึกว่าแบบถ้าเขาได้อยู่ด้วยกันใน
เออ
partner ที่เป็นแบบนี้ไปตลอดอะจะดีมากๆคือแยกกันไปโตก็ได้หรือว่ามีงานแยกกันก็ได้แต่ว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันอะเขาสร้างความสุขให้กับสาววายจริงๆอยากให้น้องได้ไปโกอินเตอร์
เราประกาศตัวแล้วว่าเราเป็นแล้ว
เป็นยัง เป็นแฟนกันเหรอ
หมายถึงว่าเราเป็นสาววาย
อ๋อ ประกาศตัวเป็นสาววายประกาศค่ะประกาศเลยจริงๆแล้วเป็น
เออ ประกาศถ้าประกาศตัวเป็นสาววายนี่ประกาศรับงานพิธีกรของคู่นี้เลยปะ
รับค่ะ จริงนี่บอกเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาเลยนะบอกว่ามีงานอะไรอ่ะบอกเลยนะ
ไม่แต่เราต้องโฆษณาตัวเราเองเลยว่าเออถ้ามีเติ้ลเฟิร์สวันปุ๊บติดต่อ
ได้ติดต่อได้เลยค่ะถ้ามีงานไหนที่มีเติ้ลเฟิร์สวันนะคะติดต่อได้เลยนะคะไปให้ค่ะ
ชมพู่ได้เลย เออ
มีความสุขอ๋อเก่งน้ำปิงด้วยค่ะเออเก่งน้ำปิงด้วยลูก
บนเวทีใช่ไหม
ฮอป แต่ฮอปเป็นมีความสุขเนาะพวกเราน่าจะเป็นนะทุกคนที่ดูผู้อยู่ก็น่าจะเป็น
เราเคยอยากจะคิดลองสักแบบอีเวนต์หนึ่งแล้วเราแบบไปซุ่มๆแล้วก็แบบแอบถ่ายอย่างเงี้ย
มี อุ๊ยเขินจังเลยอ่ะฉันจะบอกว่าฉันไปดูตารางงานน้อง
หรือว่าไปมาแล้วเหรอ
<laughs> แล้วก็ล่าสุดตลกมากมันจะมีวันหยุดวันหนึ่งวันอาทิตย์ที่น้องจะไปงานของที่ที่หนึ่งที่ห้างแห่งหนึ่ง
เออ
ในเร็วๆวันนี้แล้วก็อุ๊ยตรงนั้นมันมีฮาร์เบอร์แลนด์นี่ว่ะทาราวายุหนูอยากไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ไหมลูก
เอาลูกไปปล่อยสวนสนุกเลยเหรอ
ใช่ ทาราวายุไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ไหมลูกแล้ว
สัก 5 ชั่วโมงแม่ขอ
มันก็กะเวลาดูน้องขึ้นเวทีกี่โมงตึ๊ดๆแล้วระหว่างที่ลูกเล่นอยู่เนี่ยฉันน่าจะเดินย่องฉันจะแอบมาดู
อ๋อ
เป็นเอามากปะล่ะ
งั้นอย่างนี้ EP สุดท้ายคุณต้องไปแบบ official แล้วนะ เพราะว่ามันมี
ฉัน
benefit นะรู้ไหมว่ามี benefit
benefit คืออะไรอ่ะ
benefit ก็คือ เขาถ่ายรูปคู่
เออไฮบายเอออยากไปไฮบาย
ไฮบายไฮทัช ไฮทัชไฮทัช
เออ
เราจะเป็นไหมแถวหน้า EP สุดท้ายของเขมจิรา
อยากไปเนอะยอมรับนะก่อนอันเนี้ยกดบัตรด้วยนะแต่ไม่ได้อ่ะ ไอ EP 7 EP 8อะอยากไป
อ๋อ นี่งั้นเราจะขอดิว
เกรงใจนี่เป็นจะเป็นอารมณ์แฟนคลับที่แบบเกรงใจไม่อยากเขาอยากอะไรนะไม่อยากข้ามเส้นของความเป็นส่วนตัวหรือว่าใช้อภิสิทธิ์ในการสนิทอะไรอย่างเงี้ย
งั้นขอภาวนาให้ EP สุดท้ายคุณสามารถกดบัตรได้นะคะ
ขอให้ได้แล้วก็ต่อให้หลังจากนี้ต่อให้และเขมจิราต้องรอดเขาจบไปก็จะติดตามน้องๆและจะเป็นกำลังใจ support น้องๆตลอดไป
นี่รู้ยังเดี๋ยวอนาคตก็จะมีซีรีส์คู่นะ
จะแข่งเป็นยูทูบเบอร์กับแฟนเก่า
ใช่
อุ้ยแต่ฉันก็รู้อีกแล้วเห็นไหม
แล้วเราอย่างนี้เราจะต้องทำตัวไปเสนอกับทางผู้กำกับเรื่องนั้นไหมว่าแบบ
ยากอะ
ขอหน่อยได้ไหม
เออเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในใจแล้วก็รู้สึกว่าพอมาตรงเนี้ยเอองานพิธีกรงานช่วยก็อยากไปเวลามีอีเวนต์เวลาถ่ายซีรีส์สมมติว่าบทอะไรที่มันเข้ากับเราก็เรียกไปเล่นได้นะคะผู้จงผู้จัดผู้กำกับนะคะ
เออ งั้นให้คุณฝากน้องแล้วก็ฝากตัวเองว่ารบกวนแบบหลังจากนี้คือถ้าแบบพิธีกรเติ้ลเฟิร์สวันก็รบกวนนึกถึงชมพู่นะค
ก็ฝากด้วยนะคะ ผู้จัดใจดีเจ้าของผลิตภัณฑ์ทั้งหลายนะคะ หลังจากนี้ถ้าจัดงานอีเวนต์อะไรนะคะ อันนี้จากใจเลยถ้ามีเติ้ลเฟิร์สวันนะคะ ติดต่อชมพู่ได้นะคะ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็จะไปร่วมแจม อยากไปเป็นกำลังใจให้น้อง ได้ตลอดเลยนะคะ
เราจะขอภาวนาบุญกุศลให้เราได้หยิบบัตร EP สุดท้ายไหมคะ
ขอภาวนาบุญกุศลที่เราทำมาทั้งหลาย สิ่งดีๆที่เราเคยทำไว้ ขอให้ได้มีโอกาสได้ไปนั่งดูพร้อมน้อง
ต้องบอกว่าการเป็นสาววายโดยสมบูรณ์คุณจะต้องไปทำการบนบานศาลกล่าวนะคะ
ๆเหรอ
ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางต่างๆว่า
โอ้โห
ขอให้กดบัตรได้ในตรงไหน
เหรอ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 
แล้วต้องเอาถังไปกลางให้นั้นดูด้วยนะคะ
ท่านคะ
ใช่ค่ะถ้าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้แปลว่าเราเป็นสาววายโดยสมบูรณ์
อยากทำได้อะเราเชื่อไหมว่าหลังจากนี้เดี๋ยวพอเขามีงานกิจกรรมอะไรนะกีฬาสีอะไรอยู่เจ้าเจอฉันแน่เลยอะอยากจะไปทุกอย่างเลย
เพราะว่า next step ของปุ๊บมัน
อะ
EP สุดท้ายมันจะตามด้วย fan meeting นะ
ไปทุกสิ่ง
ได้
ถ้าไปได้นะไม่ได้ติดงานอะไรอยากไปจริงๆอยากแบบไปเติมอะเขาบอกว่าไปเติมเติ้ลเฟิร์สวันเอาไปเติมอยากไปเติมเติ้ลเฟิร์สวัน
แต่มามีทำซีถังของเติ้ลว่ามันใหญ่แค่ไหนมามี
ถังอะไรอะทำยังไง
ถังเติมใหญ่แค่ไหน
โอ้ยมันอบ
ใหญ่เท่านี้ไหม
มันเอ้ยเท่านี้เลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ